ตรงนี้เป็นเครื่องเล่นคนอีสานนะ
อะไรอ่ะ
สไลเดอร์เดินนางเดอเดินนางเดอเดินนางเดอเดินเดินนางเดอ พอแล้ว มองอะไรวะมองหน้าอยากมีเรื่องหรืออยากมีเรา
ไปพี่ไป
คนอย่างผม ไม่เคยกลัวใคร นะ นะใช่ปะ ใช่ปะ
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
เพราะอะไร เพราะว่าหมอกมันก็แค่ลม แต่ผมใต้ฝุ่น
acting เฮี้ยมาก
ไม่ทราบว่าหมาตัวนี้มันคือหมาของใคร ฉันถาม ว่าหมาตัวนี้มันคือสุนัขของ ใคร
มันไปขี้ข้างหน้าบ้านมนุษย์ลุงเป็นเป็นหมาของมนุษย์ป้า
เธอก็รู้ว่าฉันมันไม่ชอบหมาแต่เธอก็ยังปล่อยไอ้หมาตัวนี้ Shit on this house where is owner Where is owner I ask you what the fuck you looking at girl Where is owner ครับ เป็นไงคุณผู้ชม